เอ่อหนังที่พูดถึงตำนานของพญานาคองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็มี storyline ที่เขาเรียกว่าขนานกัน แล้วมีสอง storyline ขนานกันนะครับ ก็คือจะเป็น storyline ของเอ่อตัวละครผมทารินนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกๆท่านเอ่อที่อยู่ในหน้าที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหนังเรื่องเนี้ยสไตล์ก็จะเป็นแบบ feel เอ่อเขาเรียกว่าสยองขวัญนิดนึง มี thriller มีดราม่านะครับ
ความเชื่อ
มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมีทั้งความแบบอ๋อและที่สำคัญคืออยู่ในช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่สองด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมันมีสอง storyline มาคาบเกี่ยวกันเนี่ย ทางหนังเรื่องนี้จะเล่าออกมายังไงครับ
ยังค่ะวันนี้วันนี้วันแรกที่เราทำการบวงสรวงค่ะ
ยังยังครับยัง
อาจจะเห็นได้ว่าเราเราอาจจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะเพราะแต่ละท่าน หน้าฝรั่งกันหมดเลยนะคะ วันนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
บทบาท อ่า ใครรับบทอะไรบ้างคะ
ผมเป็นพ่อที่แสนดีครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ดีตอนต้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้
อ่า
ก็ต้องลองคิดดูพ่อดีๆมาอย่างนี้มา
อ่า
ค่ะก็หนูรับบทเป็นลูกของพี่อั๋นค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียวค่ะ
ตัวละครชื่ออะไรครับ
ชื่อจินตาค่ะ
อ่าจินตา
จิตามีพี่ชายด้วย
ใช่ค่ะ มีพี่ชายชื่อจิระค่ะ
จิระ จิระอยู่ไหน จำไม่ได้
จิระอยู่นี่ครับ
ค่ะ อ่ะ พี่เจมส์ครับ
ผมรับบทเป็นทารินครับ ในเรื่องก็เป็นหนุ่มเอ่อเสรีไทยที่มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ แล้วในเวลาเดียวกันก็มาอยู่ในเรื่องราวที่ซับซ้อนที่ว่ากันเนี่ยแหละ จากหนุ่มที่เอ้ยทำภารกิจตลอดเวลาจะมาอยู่ในแบบสถานการณ์แบบนี้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปรอดูครับ
พี่นกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เติบโตมาโดยไม่มีความรัก ไม่ไม่ได้ถูกรักค่ะ แค่นี้พอ
บอกแค่นี้
ค่ะ อ่า หนูเป็นใคร
ผมเล่นเป็นที่เขาว่ากันว่าพ่อแสนดีแต่ว่าแต่ว่า
เป็นคุณพ่อเหรอคะ
เล่นเป็นตอนเด
เป็นเด็ก็
ก
อ๋อ
โอ้
วัยเด็กคุยเก่งนะครับ พอโตมาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
พูดไม่ออก
อ่า
อ่า เป็นเป็นคุณพ่อวัยเด็ก
ใช่ครับ
ครับมา
อืม
ใครผู้กำกับค่ะ
ผู้กำกับครับ
เรามีผู้กำกับสองคน
มันครับมันมันมันเป็นความมันเป็นเป็นหนัง
จำครับเชิญ
thriller นะครับระทึกขวัญแล้วก็ผสมกับความเชื่อเรื่องพญานาค มันจะมาอยู่ด้วยกันยังไงอันนี้ต้องรอติดตามชมครับ
อืม
มันพวก ซี จี มันจะเยอะไหม มาก
อันนี้
ตั้งแต่ต้นจนจบ
มีในช่วงที่สำคัญ
ใช่ครับผม
แสดงว่านักแสดงทุกคนต้องเจอ ซี จี
ไม่ครับ ไม่ทั้งหมดครับ
แค่บางคนครับ
ใช่
บางคนด้วย
เราจะเดินเรื่องราวยังไงคะ
เดินเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ผ่านกลุ่มเสรีไทย ซึ่งทารินก็คือเจมมานะครับผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวเนี้ยแล้วมันเกิดเรื่องการตายของคนในครอบครัวมันก็ต้องสืบหาว่าฆาตกรคือใคร อ่าแล้วเขาจะต้องเลือกระหว่างเอ่อผู้หญิงหรือว่าอุดมการณ์ของเขาครับ
นักแสดงในเรื่องเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นหมดเราต้องมีการอธิบายเรื่องความเชื่อเหล่านี้ให้น้องเข้าใจยังไงบ้างไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่นักแสดงก็มีความเชื่อค่อนข้างกันเยอะแล้วครับ ก็อธิบายความเชื่อเออมันมันมันเป็นแล้วแต่บุคคลด้วยครับ ที่แล้วแต่ใครว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนก็ศรัทธามาก บางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเลย
อยากถามใครเป็นพิเศษ
เพราะแต่ละคนถามว่าเออแต่กี้ยังบอกไม่หมดนะว่าใครเล่นเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมรับบทเป็นประนตวัยหนุ่มเช่นเดียวกันครับ
ก็คือคนนู้นพ่อมี
หลายเจนเลย
พ่อมีสามวัย
เจนมากครับคุณพ่อหลายเจนมาก
ค่ะเชิญครับใครที่ยังไม่ได้บอกเอ้ยเล่น
บอกใครเล่นเป็นอะไร
เราเราสองคนเลยไหมสองคนเลยโอเคครับผมคือผมสองคนครับผมผมรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ผมรับบทเป็นธเนศครับ
ครับก็คือหนึ่งในกลุ่มเสรีไทยร่วมกับพี่เจมส์นะครับ
ใช่ครับ
ที่จะไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับผม
ต้องครับ
ครับผมอ่ะ
ไปต่อ
การการการเล่นอะไร
พี่คนสวยคนนี้
โอ้ เก่งมากค่ะ การรับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นมีหลาย
หน้าเหมือนกัน
เจน
หลาย
มีเด็กมีเด็กด้วยนะคะซ่อนกลิ่นมีเด็ก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
ผม
อ่ะ
อ่าผมอ่า character ยังบอกไม่ได้ครับขออุบไว้ก่อน แต่ก็จะเป็นอ่าคนที่ support ทารินกับจินตาครับในเรื่อง
ครับ
เจมามีคนเดียว
ใช่ครับ ผมเล่นเป็นคนเดียว ทารินมีผมคนเดียว โตเลยครับ โตเลยมาถึงปุ๊บก็เล่นเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับโทษครับ
สวัสดีค่ะพัชชานะคะ ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกัน แต่รับรองว่าเรื่องนี้นี่สนุกแน่นอนค่ะ รับรองว่าจะต้องเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆแน่ๆ
รับรองอย่างหนึงนะครับ ทุกคนหล่อทุกคนสวยครับ
นักแสดงทุกคนเตรียมตัวตั้งรับกับอากาศยังไงบ้างคะ
วันนี้ซ้อม
ใช่ตะกี้ยังคุยกับพี่โน้ตว่าซ้อมซ้อมออกกองครับ ก็ basic ครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็กินน้ำดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะจริงๆเราเคยเจออากาศแบบนี้อยู่แล้วแหละ ก็แค่แบบทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมในการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วผมเชื่อว่าพอเราเล่นจริงอ่ะเราก็คงลืมความร้อนไปแหละครับ ใช่ไหม
ราชบุรีครับผมส่วนใหญ่จะเป็นราชบุรีเอ่อและส่วนใหญ่เกือบครึ่งเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องครับอยู่ที่ราชบุรี ก็จะมี ก็จะมีบ้านบ้านหลักอยู่ที่ราชบุรีแถวแถวโพธาราม
ก็คือจะถ่ายแบบกลางวันหรือว่า
ก็มีหมดเลยครับ
ทั้งวันป่ะพี่ทั้งวันทั้งวันเลยป่ะ
ทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืน
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
อยู่กับมัน
มีแผนที่จะออกฉายแล้ว
ใช่ครับผม
ที่เจ็ดครับ
เจ็ดเดือนพฤศจิกายน
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้
พรุ่งนี้เราถ่ายแล้วค่ะ
ตอนนี้เท่าที่วางแผนไว้ค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนตั้งแต่แรก ตั้งแต่เรื่องเริ่มตั้งแต่การเขียนบทการคัดเลือกนักแสดงรวมทั้งตอนนี้เตรียมงานทุกอย่างค่อนข้างจะพร้อมรวมทั้งมีการคุยกับทาง ซี จี เป็นบริษัทแบทแคท ครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็นในทางเดียวกัน
เราเรามีโลโก้เทวา อันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเนี่ยเนี่ย ต้องต้องมีทุกเรื่องค่ะ
ใช่ครับผม ยังไง
นี่ต้องเด่ง
สืบสานงานของ
เป็นตัวละครลับอยู่หรือเปล่าคะ เป็นตัวละครอยู่ในที่ลับ
เออ
ได้ก็อยากจะฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับ คือต้องบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ นอกจากจะเล่าถึงอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยครับยังมีเรื่องของตำนานของพญานาคด้วยนะครับ ผมว่าพอสองเรื่องนี้มาเจอกัน แล้วตัวละครนักแสดงหลาย ๆ ท่านเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าดูแล้วตัวเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้รับเล่นเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากคนดูฝากทุก ๆ คน เชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เราจะทำให้เต็มที่เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแล้วก็นางเอกใหม่เลยครับผมน้องนิยา
ค่ะก็อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนิยาเลยค่ะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เล่นเป็นบทนำเรื่องแรกด้วยค่ะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆที่ได้เล่นกับพี่เจมส์แม่นกแล้วก็นักแสดงหลายๆท่านค่ะเพราะแต่ละคนเนี่ย พี่นกไหมคะ
เรียกพี่นก
เพราะว่าทุกคนก็คือมากฝีมือมากๆ เก่งมากๆ และรับรองว่าพวกเราจะตั้งใจค่ะ เต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เย้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ของตรงกลางนะครับ
กล้องไหนเรียกได้เลยนะจ๊ะ วิดีโอข้างหลังโอเคไหมคะ
ร้อนไหมคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอพี่เจมส์ดูก่อนพี่นกขอเชิญด้านนี้ค่ะนักแสดงทุกท่านดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอถ่ายรวมแต่ตอนนี้รอพักแป๊บนึง